ใช้ skill ครับ เฮ้ยแพ้ว่ะ โอ้โหดูดิ แรงอ่ะและนี่ใช้ skill เราก็สามารถยิงได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บร่วงไป เฮ้ย Teth เหมือนกัน โอ้โห โอ้โหร่วงไปอีกคนนึง เน่โดเสร็จพี่เฮ้ยแรงว่ะ เฮ้ยยานแม่ยานแม่ลงไปครับ อ้าวไอ้ลุกมาบังอีก ซื้อเสร็จไปอีกคนนึงจัดดิ หวบ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Stryx Avalancher กันโอ้โห Stryx ครับผมใช้ Avalancher เวอร์ชันพิเศษป๊อปคอร์นนี่เลย เป็น Freedom Avalancher ครับ อยู่ที่เลเวล1 Mark 3 นะ damage อยู่ที่นัดละ 4,137 ครับ ยิงที่ระยะ 500 เมตร reload แค่ 6 วินาทีเท่านั้นเอง และประเด็นคือมันเป็น auto reload ด้วยแล้วตัวนี้เป็นจุดพลุป๊อปคอร์น <laughs> เป็นตัว limited ครับผมจะแรงยิงแรงกว่าเจ้าตัวปกติเนี่ย 5%ผมว่านะอันเนี้ยจะเอามาจัดการเจ้า Teth ครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอาวุธที่มีรัศมีระเบิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิงทะลุเกราะเข้าไปโดน force field force field ก็จะสลายได้ง่ายๆครับ แล้วก็จะเข้าเนื้อเจ้า Teth ได้โดยง่าย แหมคิดไว้หมดนี้เลย นะ หลังจากเราลองกับเจ้าแบ็คเรียวเล่ครับผมที่เป็น 4 กระบอกนะ คราวนี้มาลองกับเจ้า Stryx ที่ใช้ 5 กระบอกบ้างสำหรับความเชี่ยวชาญของเจ้า Stryx ในคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็น damage dealer นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็น Overdrive Unit โดรนก็จะใช้เป็นโดรนฮิรุโกะครับผมสำหรับนักบิน ผมว่านะมันต้องเป็นไรเดอร์มัวคนนี้ตรงรุ่นนะ เพราะว่าเวลาเจ้า Stryx ใช้ skill เนี่ยก็จะสามารถเจาะโล่ได้ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเจ้าดาบมาอย่างนี้บินอยู่บนฟ้า Avalancher นี่ก็อาจจะยิงยากนิดหนึ่งต้องอาศัยความชำนาญครับผม skill ต่างๆก็ตามนี้เลย ไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Stryx ที่ใช้ Avalancher ลงสนามมาดีกว่า Avalancher 5 กระบอกเนี่ยมันจะเล่นดีกว่าเจ้าแบ็คเรลเล่ที่ใช้ 4 กระบอกสักขนาดไหนครับผมไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย Stryx ครับผมไปการ Avalancher ตุยๆเลย เราจะต้อง โอ้บูมสกาแล็กซี่ <laughs> เฮ้ย Phantom ครับ โอ้โห ดูดิ ดู ของเราหรือเปล่าวะเฮ้ย Teth ครับ ไอตัวนี้ตัวปัญหาเลย ตัวปัญหาเลย เดี๋ยวนะ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มมาแล้วว่ะ นี่ไง นี่ไง ว้าวเอาละ มันน่าจะจดจ้องเรา <laughs> วู้ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้มีปักโจ๊กครับ โอเค ติด last stand แล้วครับ นั่นแน่ เราแอบก่อนนะ โอ้โหเวอร์แรงเวอร์ว่ะ ป้อมไอ้โจ๊กเนี่ย เฮ้ยอยู่นู่นเสร็จดีครับ เฮ้ย ไทฟอนเหรอ โอเค splash ไปครับ จัด เสร็จป่ะเอา มา test ครับ โอ้โห นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาดิเอาดิเอาดิเสร็จป่ะเสร็จป่ะ เฮ้ยล่วงล่วงล่วงเร็วเรียบร้อยไป อู้รอดมอนรอด <laughs> สติทก็รอดเช่นเดียวกันครับผม ไอ้นี่ครับ โอเค ยานแม่ซ้ำเลยครับ ใช้ skill ครับเฮ้ยแพ้ว่ะโอ้โหดูดิ แรงอ่ะและนี่ใช้ skill เราก็สามารถยิงได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บร่วงไปเฮ้ย test เหมือนกัน โอ้โหโอ้โหร่วงไปอีกคนนึง ว้าวว้าวว้าว <laughs> ก็ดีนะครับ <laughs> แล้วเอาเสาก่อนเอาเสาก่อน ฮันแน่ฮันแน่เฮ้ยโจ๊กไม่ใช่โลกิไม่ใช่คาจี จัดไปดิจัดไปดินี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหยานแม่ซ้ำหมดเลยครับ อ้าวเฮ้ยสองคนเลยแหม รีบรีบแล้วปืนก็แตกแล้วว่ะเฮ้ยเร็ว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 เอาปืนแตกแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะเดี๋ยวนะขอฮิวเลือดสู้ก่อนครับ ฮิวเลือดก่อน มาใช้ skill แล้วครับ โอ้โหกระชิดใกล้เชียวนะดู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 เสร็จแล้วล่วงครับเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มันก็ดีนะแต่เลือดเลยแค่นี้ขอฮิวเลือดสู้ครับ ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยคาจินี่หว่าใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมันมานี่แน่เลยว่ะ โอเคครับไม่น่ารอดแล้วล่ะเฮ้ยรอดว่ะมันรอดว่ะ อ้าว คาจิอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เฉินโลอีกโอ้โหดูของพี่มันแรงว่ะน้อง โอ้โหเสร็จว่าเสร็จว่าเอาไปอีกครับผมเฮ้ยนี่3กระบอกนะเนี่ย แล้วนะนั่นไงข้างบนอีก มันจะรอดเหรอ <laughs> โอ้โหแอตลาสต้องยอมแล้วแหละมา เบอร์ซาเลียครับผม จัดไปครับเอานะรอมันโดดครับมันโดดแน่แหละมันโดดแน่แหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อน เพื่อนมาแล้วเพื่อนมันโดดป่ะ มันโดดป่ะ เราก็เก็บ skill ไว้ครับ เฮ้ยปืน500เหรอ เฮ้ย โดดครับประชิดเลย นี่ไง นี่ไงอ่ะงงดีเรามีเบอร์เซเลียคอยรับแขกอยู่ครับเฮ้ยโดดอีกทีนึง สามให้ล่วงครับต้องเก็บให้จบอ่ะอ้าวเฮ้ยเราเจ็บเองว่ะเราเจ็บเองว่ะเร็ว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 ธนูธนูธนูยิงไม่ได้อีกนะไม่ได้อีกนะ เร็ว โดนล็อกขาอีกเฮ้ยเอาไม่จบเว้ยเอาไม่จบเว้ย โอ้โห โดดอีกครับ ไม่ทันอ่ะโอ้ย แลนสล็อตครับไปกันเข้าเกียร์เข้าเกียร์เข้าเกียร์ครับ เราไม่มีเจาะโล่อะ ยานแม่ซ้ำไปก่อนเลยครับ นี่เอาดีครับเอาดีครับ <laughs> ไอ้นี่คนนึงโอ้โหเฮ้ยนี่ก็ซิ่งไปไอ้นี่ก็ซิ่งไปนะ โอเคเรายิงได้ไหม เฮ้ยก็ยีดูยิงไม่ได้ไม่ได้จ้ะไม่ได้จ้ะดีนะเนี่ยเรามีนี่ป้องกันอยู่ไปครับผม ลุยกันดีกว่า เข้าเกียร์ก่อนเข้าเกียร์ก่อน ว้าวไอเนี่ยไม่ได้เลยไอ อาวุธนะ เราก็ต้องโอเคเสาได้แล้วครับ โอ้โหฮับสดานครับ นั่นไง4 3 2ไปครับลุยกันดีกว่า โอเคลองดูครับ เฮ้ยโดนกระแทกโอ้โห เสร็จการเลยเอ้าแอตลาสข้างหลังเหรอ งานต้องเจอบลิสครับผมไปลองดูเฮ้ยตัวนี้ครับ เรียบร้อยไป อ๋อเอาเสากลางก่อนครับ เอาเสากลางก่อน โอ้โหไครสิตลูกแก้วล่วงอยู่นี่ ไม่ได้แล้วล่ะเสาหายหมดเลยโอ้โห ไม่ทันแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่ครับ หายตัวเหม เลเว่นเลเว่นเลเว่น อ้าวไอ้นู่นไอ้นู่นเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โดนโดนโดนจัดไปครับตัวนี้ เปลี่ยนเป้าทำไมวะเนี่ยยันแม่ซ้ำครับ มีใครอยู่ไหมเฮ้ยข้างหลัง โอ้โหเอาไปครับ ว้าอ้าวมาอีกมาอีกปักโจ๊กปักโจ๊กอุ้ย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  อือหือ จัดไปสเปลชครับ ฟืดเสร็จว่ารวบแหมนิดเดียวนิดเดียว ไม่ได้เอาไปแอสโอ้โหมันล็อกเราอีกนะ โอ้ยเร็ว ช้าก็ช้ายังจะมาโดนล็อกขาอีกโอ้โหชีวิต สตรีนี่มันช่างน่าสงสารเฮ้ย Teth เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เสีย skill เลย หลบก่อนครับไม่ไหวนะไอ้จรวดโยนเนี่ย เข้าหัวตลอดเลยแม่นๆเลย <laughs> โอเค หุยหุย ดาบดิดาบดิ พุ่งมาพุ่งมาเจาะโล่ไปครับ ต้องโดนแล้วว่าโอ้โหหลบทันครับ ลองดูครับ Teth นะ โอ้ยโอ้ยมาแล้ว Teth นะ Teth นะเอาดิก็เอาดิว่า <laughs> นี่แหละปืนทำลาย Teth โดยเฉพาะอุ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาอีกคนนึงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ดูว่าเศษมอนครับ จัดมา เรียบร้อยไป โอ้ยโอ้ยลั่นลั่นปืนลั่นแล้วคืออยู่ใต้สะพานมันเห็นแค่เนี้ยเห็นแค่ปืนกระดุกกระดิก <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ โอเค เฮ้ย ก็พอแล้วเราจะไปไหนได้อะแล้วคืออึดอัดนะเนี่ยเวลาเห็นตัวเองอยู่แค่เนี้ยเห็นแต่ปืนอย่างเงี้ย มันไม่ได้ป่ะหวา โอ้โหเสร็จปะล่วงไปคนนึงโอ้ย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 ไอ้นี่ข้างบนแน่เลยว่ะไอ้แอตลาสอะ ใช่ไหมอะ ยิงโดนไหม <laughs> ยิงจากข้างล่างไม่เข้า โอเคครับเราจะต้อง พัฒนาไปแล้วต้องพัฒนาแล้วอุ้ยอุ้ย โอ้โห เอาดิโดนเลย นี่ไงนี่ไงอย่าเพิ่งใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งลุมผมครับ สักตัวก่อนนะก็ไลค์กันไปหิวก่อน โอ้ยยันแม่ทะลุทะลวง เพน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  โอ้โหไปไมค์คนละเว้ยไมค์คนละเว้ย จัดดิ หวบ <laughs> ดีดีของดีเฮ้ยนี่ครับ เฮ้ยมันเหมือนมีคนแค้นเคืองมีคนแค้นเรา จัดไปครับ นี่ไงนี่ไง โอ้จบเลยโอ้ยเราอยู่แต่ข้างล่างว่ะเฮ้ยแล้วคือไม่เห็นตัวหล่อๆเลยอะ มา เราการเอฟเฟกต์เชิงลบต่างๆด้วยนะแถมเจาะโล่ด้วยนะ โอ้ นั่นไงโอ้โหยิงไม่ถึงเลยบ้าบอ ยิงยากเหลือเกินไอ้นี่ไอ้นี่นี่ เสร็จดีครับ splash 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 อุ้ยมันหลบได้ โอ้ย เฮ้ย เราเจอกระโดดเหรอ เสร็จโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอตัวนี้ครับ เฮ้ย test นี่แหละที่ต้องการครับ แต่ยิงไม่โดนเลยว่าเฮ้ย เน่เน่โดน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 เสร็จว่าเฮ้ยหายตัวเหรอตาทิพย์ไปเลยลงทุนมากๆลงทุนมากๆอะไรเนี่ยเฮ้ยเอริสจ้ะเอริสไม่ใช่เอริสดิเฮ้ย speed ด้วย เปลี่ยนเป้าอีกโอ้โห จัดมาจัดมาเอาไปอีกคนนึงครับ splash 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 อุ้ยอุ้ยข้างหลังอะไรอะไร นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วก็ต้องโดนแหละเอาวาเลนเชอร์เอาไปกิน triple kill ไปครับผม โอเค อุ้ยเราซ่า ซ่ามากเป็นสไปร์ <laughs> มาโดนไปดิครับ โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยนี่ไงโอ้โหลงหวบลงหวบ เสร็จปะล่วงเลยเฮ้ยว้าว no sir เราแอบก่อน อุ้ยบียอน พ่อมาแล้วลูก หนีก่อน แน่ไม่เอาบียอนขอเล่นอีกหน่อยดีอย่าเพิ่งมาเล่นเราดีโอ้โหดูมันยิงโบ๊ะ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 แทบหมดเลยว่ะ เฮ้ย ว้าว จะเอา นี่ดูเสร็จพี่เฮ้ยแรงว่ะเฮ้ยยานแม่ลงไปครับ อ้าวไอ้ลุกมาบังอีก ซื้อเสร็จไปอีกคนนึงว้า ว้า <laughs> ดูดีเลยทีเดียวเกิดปะล่ะ ว้า มา โอ้โอโอ้โอ จัดไปครับ โอ้โห เรามีเจาะโล่นะเรามีเจาะโล่นะเร็ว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 ยิงไม่โดนเลยว่ะ เสร็จครับ ยานแม่ซ้ำตรงนู้นด้วยปุง ว้าเนี่ยป๊อปคอร์น5กระบอกมันก็ต้องดูรุนแรงอะเนาะ แถมมีเจาะโล่ตอนใช้ skill ด้วยนะ อยู่ไหนอะฮัลโหล อ้าวใครอะ ลิงเหรอ หรือว่าตัวอะไร ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วนะ <laughs> โอเค พอก้อมแกล้มนะสำหรับเจ้าสตรีทที่ใช้ Avalanche Popcorn นะ ใช่ไหมอะ Freedom Avalanche สิ <laughs> กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยคือเอาจริงถ้าเกิดมาเต็มๆ5กระบอกนะ Teth มันก็เอาเรื่องว่ะมันจะสามารถ splash รัศมีของมัน damage ของมันเนี่ยทะลุเกราะเข้าไปครับผมโดน force field force field สลายเสร็จก็เข้าเนื้อทันทีเฮ้ยอันนี้แหละคือประเด็นของอาวุธประเภทนี้เลยแต่ว่าถ้าหุ่นที่มันเร็วๆนิดนึงบินอยู่บนฟ้าเร็วๆอย่างเงี้ยยิงไม่โดนเลยจ้าโอ้โหอาจจะต้องยิงเผื่อไว้เยอะมากๆแต่ว่ามันก็เป็นอาวุธที่ถือว่าเล่นสนุกนะเป็นอาวุธ tier 3ด้วยอัพถูกกว่าเฮ้ยแบบนี้ผมว่าน่าสนใจนั่นเพื่อนคือแต่ก่อนอ่ะมันฮิตมากๆเพราะว่ารัศมีระเบิดมันอ่ะสามารถทะลุโล่ม่วงได้หุ่นที่มีโล่ม่วงมันก็ยิงไปโดนตัวได้แม้ว่าจะติดโล่เว้ยรัศมีขว้างแต่ตอนนี้โดน nerf มาทะลุไม่ได้ นะก็ต้องอาศัยเจาะโล่เอาครับผมแล้วเพื่อนล่ะครับตอนนี้ยังใช้ Avalanche อยู่หรือเปล่าและใช้กับหุ่นตัวไหนก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและสตรีทขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล